โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณนิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส ในสักกะชนบท ครั้งนั้น พระนางมหาปชาบดีโคตมี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอประทานวโรกาสพระพุทธเจ้าข้า ขอสตรี พึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามว่า อย่าเลยโคตมี เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พระนางมหาปชาบดีโคตมี ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอประทานวโรกาสพระพุทธเจ้าข้า ขอสตรี พึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามว่า อย่าเลยโคตมี เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย ครั้งนั้น พระนางมหาปชาบดีโคตมี ทรงน้อยพระทัยว่า พระผู้มีพระภาค ไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว มีทุกข์เสียพระทัยมีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ทรงกันแสง พางถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณเสด็จกลับไป ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ในกรุงกบิลพัสตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จหลีกจาริกทางพระนครเวสาลี เสด็จจาริกโดยลำดับ ถึงพระนครเวสาลี ข่าวว่า พระองค์ ประทับอยู่ที่กูตาคาละศาลาป่ามหาวันเขตพระนครเวสาลีนั้น ครั้งนั้น พระนางมหาปชาบดีโคตมี ให้ปลงพระเกศา ทรงพระภูษาย้อมฝาด พร้อมด้วยนางสากิยานีมากด้วยกัน เสด็จหลีกไปทางพระนครเวสาลี เสด็จถึงเมืองเวสาลีกูตาคาละศาลาป่ามหาวันโดยลำดับ เวลานั้น พระนางมีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ได้ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก ท่านพระอานนท์ได้เห็นพระนางมหาปชาบดีโคตมี มีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก ครั้นแล้วได้ถามว่า ดูก่อนโคตมี เพราะเหตุอะไร พระนางจึงมีพระบาททั้งสองพอง มีพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์ชุ่มด้วยน้ำพระเนตร ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก พระนางตอบว่า พระอานนท์เจ้าข้า เพราะพระผู้มีพระภาค ไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว พระอานนท์กล่าวว่า ดูก่อนโคตมี ถ้าเช่นนั้นพระนาง จงรออยู่ที่นี่แหละสักครู่หนึ่ง จนกว่าอาตมาจะทูลขอพระผู้มีพระภาค ให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาปชาบดีโคตมีนั้น มีพระบาททั้งสองพองมีพระวรกายเกลือกกลั้วด้วยธุลี มีทุกข์เสียพระทัย มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก ด้วยน้อยพระทัยว่า พระผู้มีพระภาค ไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ขอประทานวโรกาส ขอสตรี พึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามว่า อย่าเลยอานนท์ เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สอง ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอประทานวโรกาสขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามว่า อย่าเลยอานนท์ เธออย่าชอบใจการที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย แม้ครั้งที่สาม ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอประทานวโรกาสของสตรี พึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสห้ามว่า อย่าเลยอานนท์ เธออย่าชอบใจ การที่สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเลย ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์คิดว่า พระผู้มีพระภาค ไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ไฉนหนอ เราพึงทูลขอพระผู้มีพระภาค ให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วโดยปริยายสักอย่างหนึ่ง จึงทูลถามว่า พระพุทธเจ้าข้า สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ควรหรือไม่ เพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล ดูก่อนอานนท์ สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ควรเพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล พระพุทธเจ้าข้าถ้าสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ควรเพื่อทำให้แจ้งแม้ซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตผลได้พระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาปชาบดีโคตมี พระมาตุจฉาของพระผู้มีพระภาค ทรงมีอุปการะมาก ทรงประคับประคองเลี้ยงดู ทรงถวายขีระธารา เมื่อพระชนนีสวรรคต ได้ให้พระผู้มีพระภาคเสวยขีระธารา ขอประทานวโรกาส ขอสตรีพึงได้การออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าพระนางมหาปชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรม8ประการ ข้อนั้นแหละ จงเป็นอุปสัมปทาของพระนาง คือ 1. ภิกษุณีอุปสมบทแล้ว100 ปี ต้องกราบไหว้ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรม แก่ภิกษุที่อุปสมบทในวันนั้น ทำแมนี ภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 2. ภิกษุณี ไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 3. ภิกษุณีต้องหวังธรรม2ประการคือ ถามวันอุโบสถ 1. เข้าไปฟังคำสั่งสอน 1. จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชา ไม่ละเมิดตลอดชีวิต 4. ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้ว ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่ายโดยสถานทั้งสามคือ โดยได้เห็น โดยได้ยิน หรือโดยรังเกียจ ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 5. ภิกษุณีต้องทำที่หนักแล้ว ต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่าย ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 6. ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่าย เพื่อสิกขมานาผู้มีสิกขาอันศึกษาแล้ว ในธรรม6ประการครบ2 ปีแล้ว ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 7. ภิกษุณีไม่พึงด่าบริภาษภิกษุโดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 8. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปิดทางไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลายสอนภิกษุ เปิดทางให้ภิกษุทั้งหลายสอนภิกษุณี ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต ดูก่อนอานนท์ ก็ถ้าพระนางมหาปชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรม8ประการนี้ ข้อนั่นแหละ จงเป็นอุปสัมปทาของพระนาง ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เรียนครุธรรม8ประการ ในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้ว เข้าไปหาพระนางมหาปชาบดีโคตมี ชี้แจงว่า พระนางโคตมี ถ้าพระนางยอมรับครุธรรม8ประการ ข้อนั้นแหละ จักเป็นอุปสัมปทาของพระนางคือ 1. ภิกษุณี อุปสมบทแล้ว100 ปี ต้องกราบไหว้ลุกรับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่ภิกษุที่อุปสมบทในวันนั้น ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 2. ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 3. ภิกษุณีต้องหวังธรรม2ประการคือ ถามวันอุโบสถ 1. เข้าไปฟังคำสั่งสอน 1. จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 4. ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้วต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่าย โดยสถานทั้งสามคือ โดยได้เห็น โดยได้ยินหรือโดยรังเกียจ ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 5. ภิกษุณีต้องทำที่หนักแล้วต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่าย ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 6. ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่ายเพื่อสิกขมานาผู้มีสิกขาอันศึกษาแล้ว ในธรรม6ประการครบ2 ปีแล้ว ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 7. ภิกษุณีไม่พึงด่าบริภาษภิกษุโดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต 8. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปิดทางไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลายสอนภิกษุ เปิดทางให้ภิกษุทั้งหลายสอนภิกษุณี ธรรมแมนีภิกษุณีต้องสักการะเคารพนับถือบูชาไม่ละเมิดตลอดชีวิต พระนางโคตมี ถ้าพระนางยอมรับครุธรรม8ประการนี้ ข้อนั่นแหละจักเป็นอุปสัมปทาของพระนาง พระนางมหาปชาบดีโคตมีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ ดิฉันยอมรับครุธรรม8ประการนี้ ไม่ละเมิดตลอดชีวิต เปรียบเหมือนหญิงสาวหรือชายหนุ่มที่ชอบแต่งกาย อาบน้ำสระเกล้าแล้ว ได้พวงอุบลพวงมะลิหรือพวงลำดวนแล้ว พึงประคองรับด้วยมือทั้งสองตั้งไว้เหนือเศียรเกล้าฉะนั้น ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระพุทธเจ้าข้า พระนางมหาปชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรม8ประการแล้ว พระมาตุจฉาของพระผู้มีพระภาคอุปสมบทแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ก็ถ้าสตรีจักไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว พรหมจรรย์จักตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ตลอดพันปี ก็เพราะสตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว บัดนี้พรหมจรรย์จักไม่ตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียง500 ปีเท่านั้น ดูก่อนอานนท์ สตรีได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยใด ธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจรรย์ไม่ตั้งอยู่ได้นาน เปรียบเหมือนตระกูลเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่มีหญิงมากมีชายน้อย ตระกูลเหล่านั้นถูกพวกโจรผู้ลักทรัพย์กำจัดได้ง่าย อีกประการหนึ่งเปรียบเหมือนหนอนขยอกที่ลงในนาข้าวสาลีที่สมบูรณ์ นาข้าวสาลีนั้นไม่ตั้งอยู่ได้นาน อีกประการหนึ่ง เปรียบเหมือนเพลี้ยที่ลงในไร่อ้อยที่สมบูรณ์ ไร่อ้อยนั้น ไม่ตั้งอยู่ได้นาน ดูก่อนอานนท์ บุรุษกั้นทำนบแห่งสระใหญ่ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้น้ำไหลไป แม้ฉันใด เราบัญญัติครุธรรม8ประการแก่ภิกษุณี เพื่อไม่ให้ภิกษุณีละเมิดตลอดชีวิต ฉันนั้นเหมือนกัน